คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับเบเบ้สล็อตหรือแอดเบเบ้นั่นเองกับ เกมสาวถ้ำในตำนานดูบั้นท้ายก็รู้แล้ว ว่าเกมอะไรนะจ๊ะฮาวมาเลยวันนี้ถ้ำจะแตกไหมนะถ้ำจะแตกไหมนะ วันนี้ หายป่วยขึ้นมาแล้วนิดนึง โอ้โหเมื่อวานแทบโอ้โหลองเสียงแทบไม่มี โอ้โหวันนี้ขอให้ปัวขอให้ปะหมุนมือไปพลางๆวันนี้บอกเลยนะว่าจะซื้อ <laughs> ติดซื้อเล่นซื้อมาหลายรอบแล้วโอ้เราไม่ได้เล่นสาวถ้ำมาหลายวันแล้วนะวันนี้ก็เลยเอ้ยมาลองเล่นสาวถ้ำดูสิจะปัวจะปะจะหมาเห่าหมาหอนไหมนะ เบ็ด200หมุนมือนะจ๊ะ สลับกันไปสลับกันไป โอ้โห ถ้ำจะสะเทือนไหมนะวันนี้ถ้ำจะสะเทือนไหมนะใครที่ยังไม่กดติดตามนะจ๊ะฝากกดติดตามกด Subscribe เบเบ้สล็อตด้วยเด้อ หรือใครอยากร่วมกิจกรรมสนุกสนานกับเรานะ ข้างล่างเลยข้างล่างเลย โพสต์ปักหมุดแรกเลยเด้อเอ้ยโอ้โหเข้าไหมดอกนี้เข้าเลยไหมเข้าแต่หัวปีเลยเข้าแต่หัวปีเลยเข้าแต่หัวปีเลยก็ได้ โอ้ย เสียดายเสียดาย โอ้โห ปะโถปะทางโอ้โหหน้าเขียวช่องแรกงั้นยาวเลยโอ้โหในเบ็ด200ถ้าได้หน้าเขียวนะบอกเลยบันเทิงบันเทิงโอ้โห โอ้โหพี่จ๋า พี่จ๋า เอ้ย โอ้โห โอ้โห ซอฟซื้อซอฟก่อนเบาๆดูชิมลางชิมลาง มาเลย ซื้อในเบ็ด100 บาทเด้อ โอ้ย10ช่อง2แตกเลยแตกไหมแตกเลยแตกไหม โอ้โหหน้าแดงช่องแรก J ช่อง 2K โอ้โหหน้าเขียวช่องแรกโอ้โหมันโหถังเอ้ย อะไรวันนี้อะไรวันนี้เอ้ยดอกฟ้าหน่อยช่องแรกดอกฟ้าดอกฟ้ามาวัดหน่อยเร็วโอ้ย เอ้ยขอละโอ้โหดอกฟ้าลงช่อง2ขอลงช่องแรกขอลงช่องแรกเว้ย โอ้ เฮ้ย โอ้โห โอ้ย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  โอ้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 ยเจ็บ โอ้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 ยเจ็บเอ้ย ใครที่อยากขอเกมเบเบ้นะจ๊ะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะเดี๋ยวเบเบ้จัดให้เด้อ ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนะจ๊ะโพสต์แรกเลยนะปักหมุดนะลองไปดูกันสิว่ามีอะไร <laughs> กิ้วกิ้วกิ้วโอ้แล้วน้ำตาจะไหล 3,200กูจะบ้าซื้อเข้าไป 5,000 หมุนมือดูสิ โอ้โหนึกว่าจะได้หน้าเขียวเมื่อกี้นึกว่าจะได้เว้ยต่อด้วยอะไรโอ้โหไหลๆพี่จ๋าไหลๆเฮ้ย โอ้โหเคช่องสอง โอ้สวยงามตามท้องเรื่อง บัดเจ้าบัดเจ้า หูยมาเป็นกระจุกมาเป็นกระจุก มาเลยโอ้วันนี้ลุ้น scatter เหมือน bug เลย <laughs> เข้าถี่มากให้ลุ้นถี่มากแต่เพิ่งเข้ารอบนี้แหละ <laughs> โอ้โหทั้งเคทั้ง10ปะโถบัดทางโอ้โหต่อด้วยหน้าแดง โอ้โหอยากได้ลงหน้าทอง <laughs> ถ้าได้หน้าทองนะจะร้องเพลงเลยลงหน้าทองเลยนะ เฮ้ย โอ้โหเอ้ยหน้าม่วง เสียดายเสียดายหน้าม่วงช่องแรก เฮ้ย โอ้โหหน้าแดงหน้าแดงหน้าแดง โอ้ย เสียดาย โอ้โหอุตส่าห์เข้ามาพี่จ๋า ขอหน่อยเถอะ bet ละ100นะจ๊ะนี่ bet ละ100จริงหรือเปล่าเนี่ยได้ 3,100เนี่ย จริงหรือเปล่า ปะโถ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะทุกคนนะฝากกดติดตามกด subscribe เบเบ้ด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้เบเบ้ที ซื้อแม่งเลย เฮ้ยเข้ายากดีนะ ช่วงนี้ติดซื้อไว้ทุกคนล่าสุดนะเมื่อวานไปดูได้เลยลัคกี้เนโกโอ้เกือบแสนแตก อ้าว คูณหนักคูณเท่าไหร่วะคูณหนักอะ58อะคูณ58อะ อ๋อเกือบคูณ60โอ้โหใครคูณสูงสุดเท่าไหร่คอมเมนต์พูดคุยหน่อย <laughs> คอมเมนต์พูดคุยหน่อย เบเบ้เคยคูณสูงสุด60กว่าๆเลยนะเอ้ยอย่างโหดอย่างโหดนึกว่าบั๊ก <laughs> โอ้สวยงามดอกนี้ปังเข้าไป มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้พี่จ๋า อย่างนี้แหละเขาถึงเรียกแตกในอย่างนี้เขาถึงเรียกแตกในนะจ๊ะ เฮ้ยสวยงาม สวยงาม มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย สวยงาม 7,500 เหลืออีก4หมุนนะจ๊ะโอ้โหจะแสนไหมนะเอ้ยจะหมื่นไหมนะอย่าเพิ่งอย่าพูดถึงแสนเลยเอาหลักหมื่นให้รอดก่อนเถอะ เอาหลักหมื่นให้รอดก่อน โอ้โห โอ้หน้าเขียวสวยงามต่อด้วยต่อด้วย 10A โอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหมือนโอ้โหหน้าเขียวหน้าม่วงช่อง2โอ้ ถ้าได้หน้าม่วงนะบอกเลย หมื่นแน่นอน หมื่นแน่นอนเอาอีกไหมเอาอีกไหม เอ้ยเงินไม่พอจ้า อ้ายหรือบ้า โอ้อันนี้ก็คือทุ่มสุดตัวนะตูดคือตูดตูดคือหนี เหลือติดตูดแค่700ซื้อมาหมื่นนะจ๊ะซื้อมาหมื่นนะโอ้สาธุเด้อสาธุนะโมตัสสะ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  เอ้ย หลับตาลุ้นได้ไหมเนี่ยหลับตาลุ้นได้ไหม แล้วมึงเห็นเหรอ โอ้ย โอ้โหมาสวยงามดอกนี้โอ้ โห หน้าเขียว โอ้โหอย่างโหดอย่างโหด โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ผิดหวังที่ซื้อเข้ามาไม่ผิดหวังจริงๆรอบนี้อีกตั้ง7หมุนนะจ๊ะอีกตั้ง7หมุนโอ้โห เดี๋ยวต่อด้วยหน้าม่วง โอ้ย โอ้สวยงามแท้สวยแท้ เอ้ยสาวทำแล้วเดือดจริงๆ โอ้โหเมื่อกี้หน้าเขียววายมาเชื่อมอู่แล้วก็โดนบัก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 เข้าหูสวยจริงสวยจัด โอ้โหแตกเลยแตกไหมดอกนี้โอ้โหได้ฟรีในฟรีว่าจะได้ฟรีในฟรีโอ้ย งั้นมันเทิงเลยนะงั้นมันเทิงเลยนะวันนี้นะโอ้ย 20,000เท่าไหร่20,000เท่าไหร่22,820อ้าว เอ้ยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เกมคู่บุญเกมคู่บุญสังเกตนะเบเบ้จะไม่ได้ซื้อต่อกันนะพื้นพือนะเบเบ้ก็จะสลับหมุนก่อน หมุน มือก่อนสักปื๊ดปื๊ด2 3ปื๊ด5ปื๊ดแล้วค่อยซื้อนะไม่ได้ซื้อต่อปั๊บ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 นะเคยแล้วมันไม่ได้ ก็เลยเว้นช่องว่างด้วยการหมุน มือ แล้วก็ค่อยซื้อนะจ๊ะ โหหนีเลยได้ไหมเนี่ยหนีเลยได้ไหมเนี่ยบวกแล้ว หนีเลยได้ไหม เอายังไงต่อดีชีวิตเอายังไงต่อดีชีวิต จะไปต่อหรือพอแค่นี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ทุกคน มันต้องสู้นะ <laughs> มันต้องสู้เอาอีกไหมเอาอีกนะ โอ้โห ซอฟๆซื้อแบบกรุบกรุบซื้อแบบกรุบกรุบ ไหนๆก็บวกแล้วก็เอาแบบ เอาไปต่อยอด เอาเงินที่บวกแล้วมาต่อยอดโอ้โหหน้าเขียวนะโอ้โหหน้าเขียวหน้าแดงหน้าเขียวหน้าแดง เฮ้ยหน้าเขียวอีกแล้ว ซื้อในเบ็ดน้อยนะจะเข้าไหมนะ อู่วายมาเชื่อม10เห็นแล้วเห็นแล้วทั้ง10ทั้งเค เอ้ย โอ้แม่มาเลย สวยงามจังหวะนี้ โอเคสวยงามสวยงามแต่ไม่ลงมาเป็นคู่เป็นคู่เลยขาดขี้หนึ่งตัวโอ้จะบ้า ใครอยากขอเกมนะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาเลยนะเดี๋ยวไปเวทจัดให้เด้อ คอมเมนต์มาเลยพูดคุยมา ด่าได้นะแต่อย่าแรง อุ้ย น้ำตาจะไหลน้ำตาจะไหล ตูดสิจ้ารอบนี้ตูดสิจ้าตูดนิดหน่อยไม่เป็นไร เอาอีกไหมมันยังซื้อไม่ได้เถอะ ซื้อเลยเหรอ ไปยาวไป โอ้ โอ้แม่เจ้า แม่เจ้า โอ้มา ต่อด้วย มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ ไหลไหล โอ้ไปไหลๆต่อไหลๆต่อโอ้โหเหลืออีก9หมุนนะจ๊ะตอนนี้ คูณ14แล้วนะ มีลุ้นละจ้างานนี้มีลุ้นละจ้า ไหนๆอีกนิดเดียวจะได้ทุนเข้ามาแล้วอีกนิดเดียวเราซื้อทุนมา12,000ไหม12,000ไหม โอ้สวยงามสวยงาม โอ้โหไม่ไหลวะ ไม่ไหลเว้ย10 10 10อูหน้าม่วงโอ้โหหน้าเขียวสวยงาม ต่อด้วยโอ้ยขาด10ช่อง3นะโอ้หน้าม่วงมากระจุกเลยมันกระจุกอยู่ข้างหลังนะหน้าม่วงนะโอ้โหเสียดายเว้ยเฮ้ย ใครอยากขอเกมนะคอมเมนต์มาได้เลยเด้อคอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะพูดคุยกันหน่อยแล้วไปดูซิว่าโพสต์ปักหมุดโพสต์แรกคืออะไรนะไปดูกันหน่อยเร็วๆ มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วยเด้อโอ้โห จังหวะนี้ จังหวะนี้ อึ๊บ เกยเคสวยงามต่อด้วยต่อด้วยโอ้หน้าม่วงหน้าเขียว โอ้โห10ช่อง3 10ช่อง3โอ้โหได้11,000 32,000แล้วนะจ๊ะ 32,000แล้วนะจ๊ะแตกในรอบนี้ไม่ทำให้ผิดหวังไม่ทำให้ผิดหวังเด้อ <laughs> หยุดเลยได้ไหมหยุดเลยนะพอเลยนะพอเลยนะจ๊ะทุกคนนะ บอกเลยทุกคนนะบวกเท่านี้นะหยุดเลยนะเอาออกมาก่อนนะอย่าว่าไม่เตือนนะเอาออกมาก่อนมาใส่กระเป๋าตัวเองไว้ก่อนแล้วค่อยเอาเข้าใหม่นิดๆหน่อยๆเอาไปต่อเกมอื่นเผื่อเกมนี้มันจะดูดคืน <laughs> ไปต่อกิเลนนะ กิเลนหรือลักกี้ดีหรือวัวดี คอมเมนต์มาเลยนะเดี๋ยวเบเบ้จัดให้นะเอาติ่งไปต่อยอดกันทุกคนเอาติ่งไปต่อยอดกัน ไปแล้ววันนี้ไปแล้วว้าว